ใส่เครื่องกันเด้อบัดนี้ ใส่หอมก่อน ตำก้อยกุ้ง มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน กินก้อยกุ้งอีกแล้วล่ะ ก้อยกุ้งกินสองมื้อต่อๆ กันแล้วทุกคน เรียงกันติดกันแล้ว กินก้อยกุ้งสองมื้อติดกันเลยนี่ ผักหอมเป ผักหอมเป ใส่ปลาจักหน่อยๆ ใส่ผงนัวจักหน่อยๆ เอาตำ ทีนี้ตำทุกคน ตำกันเด้อ ต้องชิมก่อน ตำกุ้งฝอย ชิมเบิ่งเด้อ ว่าขาดหยัง เปรี้ยวพอดีเลยทุกคน